เย้ สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราฟอร์ดขอนแก่นสหชัยสาขามะลิวัลย์นะคะ จะมาเยี่ยมลูกค้าเก่ากัน ซึ่งซื้อรถฟอร์ดกับเราหลายคัน นั่นก็จะคือเจ้าของคาเฟ่พาแวร์คาเฟ่นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวกิฟจะพาเข้าไปชมบรรยากาศภายในก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์ประสบการณ์การใช้งานจริงกับรถฟอร์ดของเรากันไปกันเลยค่ะ
ส่วนนมในการพร้อม ตัวทั้งและสี เราจัดให้ทุกงาน
สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้นะคะก็พิเศษเลยเราอยู่กับเจ้าของร้านพาแวร์คาเฟ่นะคะ ก็เป็นคุณแฟรงค์นั่นเองสวัสดีค่ะสำห
ครับผม สวัสดีครับ
รับคุณแฟรงค์นะคะ ก็จะเป็นเจ้าของ Ford Everest นะคะ แล้วก็จะมี Ford Ranger อีกด้วยค่ะก็จะถามหน่อยว่าประสบการณ์การใช้งานจริง
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างตอบโจทย์ของคุณแฟรงค์ไหมคะ
อ๋อ รถทั้งสองรุ่นนี้ตั้งใจซื้อเลยนะชอบรูปทรงแล้วก็ดีไซน์
ค่ะ
ส่วนเอเวอเรสต์นี่เอาไว้ใช้นะเป็นรถครอบครัว นะฮะส่วน ฟอร์เรนเจอร์ตัวนี้จะเอาไว้ใช้สำหรับ ไว้ซื้อของนะครับทำเกี่ยวกับร้านออกงานต่างๆ อย่างเงี้ยครับ ก็ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ ชื่นชอบครับขับดีนะสมรรถนะของรถค่อนข้างที่จะดี แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมชอบเทคโนโลยีที่เขาอยู่ในรถนะฮะค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เลยครับผม
เห็นว่าคุณแฟรงค์มีแผนที่จะซื้อรถเพิ่มเติมด้วยนะคะ อันนี้คุณแฟรงค์ดูเป็นรุ่นไหนไว้คะ
ใช่ครับก็ plan ว่าจะเป็นครอบครัวของ Ford นี่แหละครับผม ก็อีกตัวหนึ่งก็คิดว่าน่าจะเป็น Ford Raptor ป่ะ <laughs> เป็นคนชอบหลังๆมาเป็นคนชอบรถกระบะขึ้นมาอย่างเงี้ยนะฮะจากหลังจากที่ได้ขับ Ranger ที่ก็ถือว่าเป็นตัว standard ของทาง Ford แล้วถ้าเป็นตัวท็อปขึ้นมาก็คงจะขับดีมากกว่านี้แน่นอนอย่างเงี้ยผมก็เลยมองว่าเล็งๆไว้ว่าอยากได้เช่นกันครับในตัวนี้
ฝากร้านหน่อยไหมคะ เพราะว่าวันนี้เราก็ได้มาเยี่ยมลูกค้านะคะ แล้วก็จะมีเป็นเซ็ตแก้วกาแฟของสหชัยมาให้นะคะ
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับยังไงก็ฝากอีกหนึ่งร้านนะครับพาแวร์คาเฟ่ครับเป็นร้าน feel บรรยากาศนะครับท่ามกลางทุ่งนาแล้วก็เป็นเส้นทางมาทางวัดพระธาตุคำแก่นหลายท่านก็คงจะเคยมาแล้วนะครับก็ฝากไว้อีกสักหนึ่งร้านนะครับในอ้อมอกอ้อมใจอีกด้วยนะครับผม
เป็นจุดเช็คอินนะคะ
ได้ครับบรรยากาศบอกเลยว่ามาแล้วไม่ผิดพลาดแล้วก็อาหารรสชาติอร่อยแน่นอนครับ
การันตีค่ะอร่อยแน่นอน
การันตี
ในวันนี้ก็ขอขอบพระคุณคุณแฟรงค์มากนะคะ ไม่รบกวนเวลาแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากฟอร์ดขอนแก่นสหชัยสาขามะลิวัลย์ไว้ในใจด้วยนะคะ
ได้ครับผม
เลือกฟอร์ดเลือกสหชัย
เลือกฟอร์ดเลือกสหชัยครับ